ขอโทษครับ
คำถามนี้
โอ้เอ๋
จะไม่ถามคนอื่นว่าทำไมนะฮะ
ไว้ก่อน
ทำไมถึงตอบนะฮะว่าเป็นวินกินเก่งมากที่สุดแต่ต้องถามวินว่าทำไมกินเยอะครับ
ก็มันหิวนี่
มัน
เฮ้ย
ก็มันนิวนี่
ครับหิวก็เลยกินนะครับ
เสียงลอยมาเลยนะ
ครับ
หิวอีกแล้ว
หิวอีกแล้ว
นะ อ่ะต่อมาครับคำถามคือใคร ขี้เศร้าที่สุดครับ
น่าเป็นพี่หยินปะ
เฮ้ยไม่น่าใช่มั้ง
เฮ้ยใช่แหละใช่ใช่ต้องใช่แล้ว
ไม่ไม่ คือพี่หยินอ่ะแกขี้เสามากสุดแล้ว
โอ้โหคำถามนี้ยากนะฮะใครขี้เศร้าครับ
ใช่ รับไปก่อน
คิดว่าน่าจะเป็นหยินนะฮะ
ไหนหลักฐาน
ทำไมครับพร้อมฮะอ่ะ
เอาป่ะ ผมมีรูปพี่นอนหลับอยู่นะ เอาเปล่า
<laughs> ทำไมครับพร้อมครับ
คือพี่แกเป็นคนที่แบบ
หลับง่าย
ใช่แกแบบจะบ่นว่าอ๋อเหนื่อยกูเหนื่อยว่ะเพื่อน
แล้วก็นอน
แล้ว ก็แบบนอนไปเลย
โอ้ไม่ใช่
แบบซีนไหนที่ไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ หายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ทางนี้บอกไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
เออมีคนแย้งเอาแล้ว
รู้ตัวคุณรู้ตัวเอง
เน่เน่
เอาแล้วเฮ้ย
ใช่บอก
เน่ต้องยก
เอาแล้ว
คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
คุณไปว่าหยินคุณถามวอหรือยังเอาวอว่าไง
คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
คุณนอนวันละกี่ชั่วโมง
ผมไม่นอน
ฮะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
<laughs> สรุปว่ามันก้ำกึ่งเนาะนะฮะแต่ว่าทุกคนก็ถือว่าทำงานหนักนะฮะอาจจะมีมุมงีบมุมพักผ่อนบ้างนะครับแต่ไม่มีใครขี้เศร้าที่สุดครับมาถึงคำถามนี้ครับถามว่าใคร เทคบ่อยที่สุด
เทค
ใครเทคบ่อยสุด
อ๋อ
ป้าคิดมาก
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทษนะฮะ
คิดมากปะ
ใจเย็นสิ
พอดี
ใจเย็น
พอดีดูทอมา
ชอบดูเรื่องทอ
ใช่
นะฮะเทพเจ้าสายฟ้านะครับค้อนบินมาเลยนะฮะ
ไม่ที่แบบที่
เกิดอะไรขึ้น
พี่เขาบอกว่าผมเทคเยอะสุดคือผมต้องขอโทษคนอื่นให้ไงเช่นแบบวัน ซีนนั้นคือแบบผมรู้สึกว่าเล่นกับพี่วอพี่วอถ่ายไม่ดีอย่างเงี้ยพี่วอถ่ายไม่ได้
เฮ้ยหิวว่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยแบบ
ข้าวมายัง
ขอโทษแทน
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยกินข้าวอะไร
พี่วอด้วยนะครับเดี๋ยวผมรับผิดให้เอง
เสร็จนี่ไปกินอะไร เสร็จ
เอ้
นะครับอะไร
นี่ไปกินอะไรก๋วยเตี๋ยว
ย
เส้นเล็ก
เอ้ย
เนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรอะไรนะ
<laughs> คือเราจะพยายามรับความผิดในหน้ากองของทุกคนมาไว้ที่เราเอง
ใช่ครับ
ไม่ต้องรับครับผิดอยู่แล้วจำบทไม่ได้ผิดอยู่แล้ว
<laughs>
ทั้งวันมาเข้าซีนเดียวอ่ะยังจำบทไม่ได้
ไม่ก็คือพี่หยินน่ะชอบพูดแบบแกชอบด่าผมวันนั้นมากเลยคือ
ว่า
ถ้ามันถามมันจริงไหมมันก็จริงนะที่แบบผมมาทั้งวัน ที่มาทั้งวันแล้วแบบผมจำซีนเดียวไม่ได้ไงไอ้ซีนที่แบบอยู่หน้าประตูอะจำได้ปะที่พี่ที่พี่แบบที่เขาไปง้อพี่วอไงแล้วแบบให้ผมไปด้วยอะวันนั้นผมมาทั้งวันแต่ด้วยความที่ว่าตอนเช้าผมมีสอบ
จำได้คือผมกำลังเครียดเลย
เออ
มันเป็นตัวข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องของเรียนเรื่องอะไรอยู่ในหัวแทนบท
ใช่ครับมันหนักสมอง ผมก็เลยมาแล้วแบบมาก็แบบเฮ้ยมาถึงปั๊บเฮ้ยมันเฮฮาว่ะไปต่อเลยทีนี้ทั่วกองอันเนี้ย
เดี๋ยวพี่ว่าเราเข้าไปทำแผลสีข้างก่อนดีกว่าไหม เราแผลจนเราไปทำแผลก่อนให้ทีมงานเขาช่วยซับใส่ยางใส่ยากัน
เฮ้ยมึงไหวปะเพี้ยน
นะ
ไหวไหมเพื่อน
มึงไหวปะเพี้ยน
ไหวไหมเพื่อน
ทำไมอ่ะเพี้ยน
ซีนนั้นเลยครับ
มึงไหวปะเพี้ยน
ซีนนั้นเลยฮะ
แล้วก็มันหิวนี่
วันเดียวซีนเดียว แต่เป็นซีนที่ทุกคนจำว่า เฮ้ยทำไมวะ เออทำไมพร้อมจำไม่ได้ เออเออนะฮะ
ทำไมล่ะเพี้ยน
นะครับนี่คือ Quick Question ครับง่ายๆนะครับที่ทำให้พวกเรารู้จักกับพวกเขาอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับไม่ได้มีแค่คำถามที่ผมอยากถาม แต่ว่า แฟนๆเองทุกๆ คนเองก็ส่งคำถามเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้จะเป็นรอบที่แฟนๆจะได้ถามบ้างแน่นะครับเป็นการ